ที่ครับ คลิปนี้ก็จะมา ไอ้จมว่าว จุฬาตรองทัวนะครับก็จะรอบร้อยแล้วครับ เนี่ยครับ เป็นจุฬาทุตขาสิบเซนครับปีก นะครับ แต่ปีกมันจะไม่เหมือนกันครับ แบบนี้ก็ปีกแหลมครับ แต่แบบนี้ ปีกจะหมุนๆครับ เนี่ยครับ เติมรอบร้อยแล้วครับ ส่วนรายละเอียด ขนาดทูตก็อยากเขียนไว้ใต้คลิปครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ เข้าไปชมการปล่อยวาวตรงตัวนี้เลยครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาครับชมเลยครับ จ้องครับ ขึ้นตัดแล้วครับตัวนี้ครับ อยากได้ใช่ดีครับตัวนี้ นี่ครับตัวที่จ้องครับ ช่างมันได้ตัวนี้ครับ แล้วก็คุยกันได้กันครับ ไม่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 ตกครับไม่ตกครับ โอ้อยากย้ายใช่ดีครับตัวนี้ สุดยอดครับโอ้ ใช่ดีมากครับตัวนี้ โอ้สุดยอดครับ สุดยอดครับตัวนี้ ขึ้นขึ้นแล้วนะครับแต่ชอบมาแล้วครับ โอ้ลีลาดีครับตัวนี้ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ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  ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับลีลาดีครับขึ้นแล้วครับ ติดลมแล้วครับ ผ่านครับ ลีลาดีครับตัวนี้ สุดยอดครับมองขึ้นมาแล้วครับ อยากย้ายใจเอวดีครับตัวนี้ โอเคขอบคุณมากๆก่อนที่ติดตามครับ อยากทำมาเป็นการติดตามจองผมจองผมครับ เอาไปจังได้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกอย่างครับ โอเคครับตัวนี้อยากย้ายใจไอเอวดีครับ ว้าวสุดยอดครับโอเคครับคลิปนี้มาชมกันปล่อยว่าวจุฬากันอีกแล้วนะครับสุด สายเล็กครับ นี่ก็ลูกค้าได้สั่งกันมาอีก แล้วครับ ช่วงนี้ลุงผมมีบางครับถึงแม้จะปนฤดูกาลแล้วครับยัง ตัวได้ครับมีลุ่มการเล่นได้ครับ เคย จบการเล่นว่าวก็สั่งกันมาได้ครับ เพราะ ก็ยังทำลง เรื่อยๆนะครับ ส่วนนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคนครับถูกระบาดโควิด สิบเก้า ครับ เพื่อความเป็นห่วงจาก จังครับ นะครับไปไหนมาไหนก็ใส่แมสด้วยนะครับ ก็มาจุ่มว่าวจุฬากัน ได้เลยครับ มาชมกันเลยครับ ลมกวนครับ สักครู่นะครับ หนึ่งสองสาม ขึ้นแล้วขึ้นแล้วครับโอ้สุดยอดครับ ขึ้นด้านนู้นครับ นู้นครับขึ้นแล้วครับ ที่ลุ่มแล้วครับ ป้านครับ ขึ้นไปลุ่มแล้วครับ นู้นครับ ลมวนๆกับช่วงนี้ ก้นกำลังจะตกด้วยครับ ทำตาจะเบิดมือสักนิดครับ แต่ขึ้นแล้วครับ นู้นครับ ดูไปดูครับนั่นครับมาทางนี้แล้วครับ นู่นครับขึ้นไปแล้วครับ หลุมบอกว่าขึ้นได้ครับ มาใส่เลยครับ นู่นครับ อยากต่ำเป็นอยากจะ เป็นว่าวก็ ผมเป็นจังมาได้เลยครับ หลุมม้วนครับตรงนี้ ก็จะ ร่อนกันทำให้ก็ครับ ก็มีคลิปหลายคลิปเลยที่ลงเลยครับ ว่าติดตามไปชมในช่องได้เลยครับ คุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขึ้นมาที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ตัดรอบให้ลูกค้าครับ โอเคครับ ไปดูชมด้านหน้าได้เลยครับ